สวัสดีเจ้าป้อแม่ปี้น้อง วันนี้เฮามาต่อพระธรรมสุภาษิตบทตี้ 7 เจ้า หลังจากว่าเฮาได้ฟังบทตี้ 6 วันนี้เฮามาบทตี้ 7 เป๋นเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมมารยาหญิงโสเภณีเนาะเจ้า ก็ขอพระเจ้าเปิดหูเปิดต๋าเปิดใจ๋ของพวกเฮา ได้เข้าอกเข้าใจ๋ถ้อยกำและกำสั่งสอนของพระเจ้า สติปัญญาตี้เปิ้นหื้อมา ตี้พระเจ้าหื้อเฮามา ก็ขอหื้อมาตกอยู่ในจิตใจ๋ของเฮา ตี้เฮาจะฮักษาพระบัญญัติของพระเจ้าไว้ กฎหมายของพระเจ้าไว้ สติปัญญาของพระเจ้า เปื้อเป๋นแสงสว่างในชีวิตของเฮา สรรเสริญพระเจ้า เฮาขอบคุณพระเจ้า อาเมน สุภาษิตบทตี้ 7 เล่ห์เหลี่ยมมารยาของหญิงโสเภณี บุตรชายของเฮาเอ๋ย จงฮักษาถ้อยกำของเฮา จงสะสมบัญญัติของเฮาไว้กับเจ้า จงฮักษาบัญญัติของเฮา และดำรงชีวิตอยู่ จงฮักษากำสอนของเฮาอย่างกับแก้วต๋าของเจ้า มัดมันไว้ตี้นิ้วมือของเจ้า เขียนมันไว้บนแผ่นจารึกแห่งใจ๋ของเจ้า จงอู้กับปัญญาว่า เธอเป๋นปี้สาวของฉัน จงฮ้องเรียกความฮู้ว่าเปื้อนสนิท เปื้อปัญญานี้จะพิทักษ์เจ้าไว้ หื้อป๊นจากหญิงชั่ว จากหญิงสัญจรตี้อู้จ๋าพะเน้าพะนอ เพราะตี้หน้าต่างบ้านของเฮา เฮาได้มองออกไปต๋ามบานเกล็ด เฮาหันว่าท่ามกลางคนเขา และท่ามกลางคนหนุ่มๆ ตี้เฮาพิเคราะห์ดูนั้น ก็มีหนุ่มคนนึ่งไร้สามัญสำนึก ผ่านไปต๋ามถนนใก้ตางแยกไปบ้านของนาง เดินต๋ามถนนซึ่งไปบ้านนาง ในเวลาโพล้เพล้ ในเวลาเย็น เวลาค่ำคืน และความมืด และนี่แน่ หญิงคนนึ่งมาปะเขา แต่งตั๋วอย่างหญิงแพศยา หัวใจ๋เจ้าเล่ห์ นางจัดจ้านและหัวเห็ด เท้าของนางบ่อยู่กับบ้าน ประเดี๋ยวอยู่ถนน ประเดี๋ยวอยู่ตี้ลานเมือง และนางหมอบคอยอยู่ทุกมุม นางฉวยเขาได้และจูบเขา นางอู้กับเขาอย่างบ่มียางอายว่า ฉันจ๋ำต้องถวายเครื่องสักการะบูชา และวันนี้ฉันได้แก้บนแล้ว ฉันจึงออกมาหาเธอ เซาะเธอ และฉันพบเธอแล้ว ฉันได้ประดับเตียงของฉันด้วยผ้าคลุม เป๋นผ้าลินินอียิปต์สีต่างๆ ฉันได้อบตี้นอนของฉันด้วยอบมดหยอบ กฤษณาและอบเชย มาเต๊อะ หื้อเฮามาอิ่มด้วยความฮักจ๋นรุ่งเจ๊า หื้อเฮาทำตั๋วของเฮาหื้อปีติยินดีด้วยความฮัก เพราะผัวของเฮา ของฉันบ่อยู่บ้าน เขาไปตางไก๋ เขาเอาเงินไปถุงนึ่ง พอวันเพ็ญเขาจึงปิ๊กมา นางหว่านล้อมด้วยวาจาโอ้ลม นางบังคับเขาด้วยกำอู้พะเน้าพะนอ เขาก็ติดต๋ามนางไปทันที อย่างวัวตั๋วปู้ไปสู่ก๋านฆ่า หรืออย่างกวางติดแน่น จ๋นลูกธนูปักเข้าไปเถิงตับ อย่างนกหล่นเข้าไปหาบ่วง เขาหาฮู้ว่านี่มีค่าเถิงชีวิต โอ้ บุตรชายเอ๋ย บัดนี้จงฟังเฮา และจงตั้งใจ๋ต่อถ้อยกำจากปากของเฮา อย่าหื้อใจ๋ของเจ้าหันไปต๋ามตางของนางเน่อ อย่าเจิญอยู่ในวิถีของนางเน่อ เพราะนางได้ฟัดเหยื่อลงเสียเป๋นอันนัก บรรดาตี้นางฆ่าเสียนั้นก็เป๋นจ๋ำนวนนักมากมาย เฮือนของนางเป๋นตางไปสู่แดนผู้ต๋าย ลงไปเถิงห้วงแห่งความต๋าย สรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าจ้วยเฮาปกป้องฮักษาจิตใจ๋ของเฮานะเจ้า ขอหื้อเฮานั้นเดินต๋ามตางของพระเจ้า เอาหูเอาต๋าของเฮาไปปักอยู่ตี้พระเจ้า แล้วขอความจ้วยเหลือของพระเจ้าเข้ามาหาเฮา ปกป้องจิตใจ๋ของเฮา ตี้เฮาจะบ่เลี้ยวซ้ายและเฮาจะบ่เลี้ยวขวา ตี้ปากของเฮาจะมีแต่ถ้อยกำความฮักของพระเจ้า กล่าวเถิงชีวิตและความจริงของพระเจ้าตี้เข้ามา เฮาจะบ่หลงไปในตางของศัตรู แต่เฮาจะเดินต๋ามด้วยความสัตย์ซื่อต่อพระเจ้า โดยมีพระวิญญาณของพระเจ้าเป๋นผู้จ้วยเหลือเฮา สรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรปี้น้องกู้กู้กู้คน ขอวันนี้ปี๋ใหม่ก็ใก้จะมาเถิงละ ก็ขอพระเจ้าเปิดหนตางใหม่หื้อเฮาเนาะ เป๋นหนตางแห่งความหวัง ขอพระเจ้าอวยพรเส้นทางชีวิตของเฮา ตี้เฮาจะเดินไปกับพระเจ้า ก็ขอเฮาเดินด้วยความหวัง เดินด้วยความเจื้อ เดินด้วยความฮัก แล้วก็เดินด้วยความศรัทธาในพระเจ้า แล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรสุขภาพร่างกายของกู้คู่กู้คนหื้อมีสุขภาพแข็งแรง ขอเฮาเต็มด้วยสติปัญญาตี้มาจากพระเจ้า ถ้อยกำของพระเจ้าเป๋นแสงสว่างของเฮา แล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรปี้น้องตังหลาย บ่ว่าก๋านงาน ก๋านเงิน ก๋านฮับใจ๊ ขอพระเจ้าอยู่ตวย แล้วขอพระเจ้าทรงนำ ข้าพเจ้าอวยพรปี้น้องทุกคน บ่ว่าสุขภาพก็หา ทุกคนตี้เจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้หายดี แล้วก็ขอคนตี้ สุขภาพดีแล้วก็ขอหื้อดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ก็ขอพระเจ้าอวยพร และขอพระเจ้าเจิมหื้อปี้น้องสูงขึ้นสูงขึ้น บ่มีต่ำ แต่ว่ามีแต่สูงขึ้นตางเดียว ข้าพเจ้าอวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าในปี๋หน้านี้เจ้า ตี้ก่ำลังจะมาเถิง ขอบคุณพระเจ้า อาเมน